ขำจนจะขิดเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดแฟนคลับก้องห้วยไร่สร้างตำนานอีกแล้ว หลังมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตามคำขอค่ะ เรียกได้ว่ามีเรื่องราวมาให้เราได้ฮากันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างก้องห้วยไร่ค่ะ ล่าสุดได้มีการโพสต์แจ้งคิวงานกับแฟนคลับจะขึ้นทำการแสดงคอนเสิร์ตในวันคริสต์มาสที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ในงานคอนเสิร์ตเปิดลมหนาวคริสต์มาสเฟสที่จังหวัดสระบุรีค่ะ โดยโพสต์ Facebook ระบุข้อความว่าขอให้ซานตาคลอสมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ลูกช้างด้วยเถิด แค่ก้าวขาออกจากบ้านก็รู้แล้วว่าวันนี้วันของกู ก่อนที่เจ้าตัวค่ะจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่สมใจเลยทีเดียวค่ะซึ่งต่อมาค่ะหนุ่มก้องห้วยไร่ได้มีการโพสต์ Facebook อีกครั้งว่าอย่าว่ากูเห็นคนจูงวัวมาขอให้มันเป็นแค่ความฝัน โดยขณะที่เจ้าตัวค่ะกำลังทำการแสดงอยู่บนเวทีนั้นปรากฏว่าแฟนเพลงได้นำของขวัญชิ้นใหญ่มามอบให้หนุ่มก้องค่ะนั่นก็คือลูกวัวนมนั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพผ่าน Facebook แล้วก็ข้อความสุดพีคด้วยค่ะว่าครับผมได้วัวครับเป็นวัวจริงๆด้วยครับไม่ใช่แพะแล้วก็ไม่ใช่แกะเป็นวัวครับยืนยันว่าเป็นวัวผมพยายามสังเกตดูแล้วในขณะที่ผมก็เมาอยู่แต่ผมดูยังไงก็คือวัวครับใช่ครับผมได้วัวผมจะเอากลับบ้านยังไงครับอ่ะไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนะพ่อหนึ่ง คุณเอาจริงเหรอ ผมเห็นคุณในเฟซ คุณ โอ้ ได้โปรด โอ้ ซานตาคลอส สิ่งที่ผมขอไม่ใช่วัว ครับ ผมนึกว่าคุณพูดเล่น โอ้ชีวิตกู รถกูก็คันนิดเดียว อันไหนจะขี้มันอีก กูไปทำเหี้ยอะไรให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้น กูแค่พูดเล่นว่ากูจะได้ของหนักๆหมายถึงว่ากูอยากได้เงิน โอ้ยลูกเอ้ย ครับผม อันนี้เขาเรียกว่ามาลัยเหรอ ขอโทษ บางทีก็อย่าไปท้าคนจริง ผมเห็นเขาตัดต่อรูปวัวมาใส่หัวกูก็นึกว่าอย่าเลยอย่าทำกูเลย โอ้โห โอ้ย เมื่อคืนผมไปร้องที่ แม่สอดผมเจอธนาคารเป็นท่อน วัวว่าหนักแล้ว วัวตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามร้อยโล
นอกจากนั้นค่ะ หลังจากที่หนุ่มก้องห้วยไร่ได้ของขวัญจากแฟนคลับมากมายในงานสระบุรีเมื่อคืนนี้แล้ว เจ้าตัวได้มีการมาอัดคลิปลง Facebook ตัวเองขอบคุณแฟนคลับที่มอบของขวัญให้พร้อมกับพูดถึงของขวัญชิ้นใหญ่ด้วยค่ะ จะเป็นยังไงไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าที่ผมได้มาจากแฟนเพลงที่เป็นน่ารักน่าหักแล้วก็น่าครับ ผมได้มาเยอะเลยครับเมื่อคืนที่สระบุรีแล้วก็ มาต่อที่คลองสองปทุมธานีของทั้งหมดนี้ก็เป็นของผมนะครับผมจะไปทำอะไรก็เรื่องผมนะครับ แต่ว่าวัวนั้นนะครับอันนี้คือผมอ่ะ เอามาไม่ได้ครับเพราะว่ายังตัวเล็กอยู่ต้องให้เขากินนมแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาโตอีกสักหน่อยเดี๋ยวเขาไปเจอกันที่สนามห้วยไร่อีหลีน่านะครับ ผมรักคุณนะครับเย้
งานนี้ค่ะหลังจากที่หลายคนได้เห็นคลิปที่หนุ่มก้องเนี่ยได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากแฟนคลับ เพื่อนๆนักร้องเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยค่ะ อาทิหนุ่มนุกธนดลก็แซวค่ะว่าโคตรเท่ครับแฮชแท็กนุกธนดลต้องหมู่ครับครูเต้ยก็มาคอมเมนต์ค่ะว่านั่งตักเมือครับเท่านั้นไม่พอค่ะภรรยาคนสวยอย่างคุณเบลค่ะก็บอกว่าต้องนั่งตักใครถามก่อน นอกจากจะบรรดาเพื่อนฝูงนักร้องเข้ามาคอมเมนต์รวมถึงภรรยาคนสวยเข้ามาคอมเมนต์แซวๆกันแล้วเนี่ยยังมีแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยว่าไปจังหวัดอื่นต้องได้พีคกว่านี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าไปลพบุรีต้องได้ลิงกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับของพี่ก้องค่ะไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับของขวัญต่างๆที่นำมามอบให้ นอกจากจะมีลูกวัวนมแล้วยังมีของขวัญต่างๆนานามากมายที่มอบให้พี่ก้องในคืนนั้นด้วยค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของพี่ก้องห้วยไร่ออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ